มีใครเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยในที่ทำงานบ้างปะคือเนี่ยเพิ่งเริ่มทำงานที่ใหม่ได้แบบไม่นานใช่ไหมแล้วคือการที่เราจะเข้าทำงานอะมันก็ต้องมีการปรับตัวแล้วก็เรียนรู้งานเนอะซึ่งเนี่ยทำคอนเทนต์ใช่ปะแล้วบางทีอะก็คิดงานไม่ออกจนแบบเออแบบอยู่ดีก็พูดขึ้นมากับในที่ทำงานเนี่ยแหละ ก็แบบเอ้ยทุกคนช่วยแบบเสนอตรงนี้หน่อยสิว่าเราแบบเพิ่มอะไรดีหรือปรับอะไรดีอะแล้วคืออะไรรู้ปะคือทุกคนอะแบบเดินมาช่วยคิดบางคนก็เดินมามาเดี๋ยวช่วยเลยบางคนก็แบบพูดขึ้นมาว่าเอ้ยเอาแบบนี้สิเอาแบบนั้นสิแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบการที่เราเพิ่งมาทำงานอะแล้วเราโคตร appreciate กับเขาแบบ มากๆอันเนี้ยเราพูดกับเจ้านายหลายรอบมากว่าเราโคตรแบบ appreciate กับการทำงานที่นี่เพราะว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยอะคือทางทางที่มันไม่ใช่งานของคนอื่นด้วยซ้ำเออแล้วมันแบบเหมือนเราก็ทำกันคนละทีมด้วยซ้ำใช่ปะแต่กลายเป็นว่าเขาไม่เคยแบบเฮ้ยฉันห่วงไอเดียฉันห่วงความรู้หรือแบบเราคนละทีมแล้วเราไม่ช่วยกันอะแต่คือแบบรู้สึกแบบเอ้ยขอบคุณที่มาเจอเพื่อนร่วมงานแบบนี้มากๆอะ